กราบสวัสดีทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเด้อพี่น้อง มาเมื่อนี้ก็สาวมนขอเว้าอันนี้จักหน่อยเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเห็นคอมเมนต์มาแต่หลายมื้อแล้วล่ะคอมเมนต์หลายมื้อแน่แล้วก็มื้อนี้นำพี่น้องค่ะ เรื่องข่อยกับพี่วันนี่แหละข่อยบ่ขอเว้าหลายดอกข่อยกับพี่วันเอาเป็นว่าข่อยเข้าใจกันดีบ่ได้มีปัญหาบ่เคยผิดเคยให้กันถึงสิผิดสิให้กับตามภาษาผู้หญิงพี่น้อง เออเฮาอยู่กันแบบคือพี่คือน้องมีหยังก็ซอยกันพี่น้องค่ะ อืม เว้าใส่ข่อยเนาะหนึ่งมานี่ จักเจ้านี่ คนที่คอมเมนต์นี่จักหู้ดีบ่หู้ดีก็เว้าใส่ข่อยแล้ว ชุมเจ้ามองข่อยเป็นคนอะไรข่อยคบกับพี่วันนี่ชุมเจ้ามองข่อยเป็นคนอะไรเนาะ เออหนึ่งมา อืมตอนแรกปากบอกว่าอยู่แต่ครอบครัวตัวเอง ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร พอเจ็บไข้ได้ป่วยก็วิ่งไปเอาพี่วันมาเป็นเพื่อนไม่เห็นว่ามึงจะอยู่ได้กับครอบครัวมึงเลยนู่นนี่นั่น อืม กับคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็สิว่าจังไดสะเออ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อาศัยซึ่งกันและกัน เนาะ อันนี้นะสิขออธิบายซะเด้อ ข่อยเล่นกับพี่วัน ข่อยบ่เคยเอาหยังของเพิ่นฟรีๆหรือว่านู่นนี่นั่น นอกจากเพิ่นให้ฟรีๆ ทานดัง ข่อยก็ซื้อ นะ เพิ่นขายคนอื่นร้อยอันสอบละร้อยหกสิบบาท แต่เพิ่นขายให้ข่อยร้อยละร้อยห้าสิบบาท อืม ข่อยก็ซื้อ อันนี้คือของคนเฮ็ดขายเฮาก็ซื้อ อันนี้สิว่าตัวอย่างให้ฟัง เออ สองมา ไก่ข่อยเอาให้เราไปเลี้ยงฟรีๆ คือของข่อยนะข่อยให้เราฟรีๆ เออ นะ ให้เราไปเลี้ยงไก่นะข่อยบ่อยากเลี้ยงไก่ คือข่อยให้เอื้อยเราไปเลี้ยง แล้วก็เลยบอกว่าแบบมันใหญ่แบบตักต้มก็บอกพี่วันพี่วันก็เอามาให้ต้มเอามาให้กินคือเก่าหั่นแหละ แต่เอาไปไว้อยู่หน้าเพิ่นนะก็คือนี่ก็คือน้ำใจข่อย นะที่ผ่านมาอันนี้เว่าที่ผ่านมา สองมาถ้าเกิดพี่วัน คือน้ำใจของเอื้อยเราอยากให้ข่อย ยามเห็ดให้เห็ดหน้าคือเราสีเข่าสีน้ำแล้วเราเก็บเข่าเก็บน้ำแล้วแล้วเอาเข่ามาให้มาเข่าใหม่เขายังอ่ะจะละหาโลสิบโลนะเอามาให้กินละล่า แต่ข่อยกับน้ำใจของข่อยก็คือข่อยก็เอาเงินให้เพิ่นข่อยบ่เอาของเพิ่นละล่าเด้อพี่น้องเห็นว่าเล่นน้ำกันนะ อ่า นะคะ สามมาเวลาเจ็บเวลาเป็นนู่นนี่นั่นเอิ้นหากัน มันบ่แปลกคนเฮาอยู่น้ำกันหักกันแพงกันมันบ่แปลกเด้อพี่น้องเออข่อยเอิ้นพี่วันไปเป็นหมู่ข่อยก็สิเอาเงินให้เพิ่นแต่เอื้อยเราบ่เอา เอื้อยแล้วก็บอกว่าโอ้ยเฮามันคนกันเองนะมนมันบ่แม่นคนอื่นจะมาเฮ็ดคือคนอื่นเด้อเอื้อยก็บ่มักแบบนี้หั่นเออเฮาก็บ่ให้เพิ่นแต่เฮาก็ซื้อข้าวต้มขนมเล็กๆน้อยๆให้น้องแบงค์น้องหนึ่งไป นะ เออสามมาอันนี้สิว่าให้ฟังซะคือข่อยให้เพิ่นเพิ่นให้ข่อย ถ้าเกิดมีนมโรงเรียนน้องแบงค์น้องหนึ่งมาเอานมมาให้น้องเป็นลังๆค่ะเดี๋ยวน้องแบงค์น้องหนึ่งเอามาบางทีเขาก็บ่กินน้องเขาใหญ่แล้วเขาบ่อยากนมจืด มน เอาบ่นมนมอันนมโรงเรียนของน้องแบงค์น้องหนึ่งเอามาจากโรงเรียนเอาไปให้น้องมาน่ากินอยู่บ่ นี่คือสิว่าให้ฟัง เออ เอาเอามาให้แน่ เอามาปุ๊บ ข่อยก็เอาเงินให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอาดอกแต่เอาให้หลานบัดนี้ เอ้ยวันน่ะเราบ่เอาแต่ข่อยเอาให้หลาน อันนี้สิว่าให้ฟังเด้อคือข่อยให้เพิ่นเพิ่นให้ข่อย เออ คือต่างคนต่างซอยเรือซึ่งกันและกัน คือน้องมานาไปโรงพยาบาลเมื่อนั้นดอบเออใส่แต่ก็คือทำไมไม่อุ้มลูกตัวเองทำไมต้องให้คนอื่นอุ้ม พี่บ้านเราอุ้มน้องมานาน้องมานาก็อยู่น้ำปะวันนะ ข่อยก็เป็นคนถ่ายคลิปถ้า ถ้าข่อยอุ้มไผสิถ่ายคลิปไอ้เพชรนักกะย่างเป๊ะเป๊ะเพเซอยู่เออข่อยก็ถ่ายเฉพาะแต่จุดโฟกัสแต่ข่อยกับพี่วันแล้วก็กระเบ้าเพชรซึ่งข่อยก็บ่ไปถ่ายมั่วเนาะ เออ อันนี้คือสิว่าให้ฟัง เออ คือข่อยให้เพิ่นข่อยให้เราเฮ็ดเฮือน อืมน้ำใจข่อย โถส้วมข่อยสิมาเฮ็ดห้องน้ำข่อยข่อยซื้อมาข่อยยังบ่ได้ใส่จักดีเลย เออข่อยซื้อพันกว่าบาทโถส้วมข่อยก็ให้พี่วันเราสิเฮ็ดเฮือนข่อยเอาให้เพิ่นอันนี้คือคือน้ำใจข่อยให้เพิ่น อ่า เก้าอี้เปนอนข่อยซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมนเอ้ยไอช่องเราปวดหลัง ไอช่องเราปวดหลัง อันอันอันเอ้ยคอได้บ่อันเปนอนนี่นะ ให้เราเอ็นหลังเอาเอาไป อ่า คือข่อยให้ คือเราเฮ็ดเฮือนเล็กข่อยบักละลายเส้นสมใจว่ามันแพงบ่เล็กแพง ข่อยให้ก็คือน้ำใจของข่อย อิฐเด้อซะอิฐสมใจว่ามันหลายบ่สี่ร้อยห้าสิบก้อนข่อยให้พี่วัน อ่าแต่เพิ่นก็เอาเงินน่ะข่อยพันห้า อืมเอ้ยบ่เอาละล่ะเด้อมนเด้ออ่ะอ่ะพันห้าเพิ่นก็วางซี่ อืมข่อยก็บ่อยากเอาดอกแต่เราเอาให้เงินให้เขาก็เอา เออ ก็คือว่าตางซอย แต่ที่จริงแล้ว สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ก้อนนะพี่น้องก็คิดเบิ่งก้อนเท่าไรอิฐก้อนละเจ็ดบาท ตอนที่ข่อยสมัยข่อยซื้อก้อนละเจ็ดบาท เฉพาะอิฐนะเกือบหมื่น นะ เออ แต่พี่วันก็เอาให้ล้านเด้ออันนี้เงินพันหาเอาให้ล้าน อันนี้คือเพิ่นให้ข่อยข่อยให้เพิ่นนะ ชุเจ้าสิไปคิดว่า พี่วันไปอุ้มน้องมาหน้าข่อยอาศัยจากเขา นู่นนี่นั่น คือน้ำใจข่อยมันมีกับพี่วันนั่นนะ คือเพิ่นให้ข่อยข่อยให้เพิ่นเพิ่นให้ข่อยข่อยให้เพิ่นต่างคนยัดเยียดให้กันอึ้งบ่เอาดอกก็ยัดให้บัดอยากให้ เออ คืออิฐแต่ข่อยก็บ่เอาดอกมันก็ยัดให้คืออยากให้ ก็ซ้ำบ่ซอย อ่าก็ซ้ำได้ละล่าอิฐสี่ร้อยห้าสิบก้อนน่ะ นะแม่นยังบัดนี้ข่อยบ่ซอยเรือพี่วัน และแม่นยังพี่วันสิบ่ซอยเรือข่อยเราได้ข้าวเปลือกมาเอาไปให้ไก่เด้อมนเด้อแล้วก็เอามาให้ข่อยข้าวเปลือก คนหักกันแพงกัน มีแนวกินพี่วันเอ้ยแกงเอาไหมเด้อลาบซีนเด้อมาเด้อมากินเด้อหมูกระทะเด้อไปไปกินหมูกระทะวันเกิดน้องมานาเอิ้นกันมื้อนี้วันเกิดร้านเด้อสิไปน้ำบอไปทาด อ่าเราทำความสะอาดที่บ้านแม่นิ่มพุ่นอืมเออไปไปวันเกิดร้านก็ไป ไปกับไผแล้วก็มนใจ ก็คือว่าคนมันหักกันแพงกัน เออข่อยก็บ่ได้เพิ่นเสียทุกบาททุกสตางค์นะ อันนี้คือข่อยเว้านี่คือข่อยอยากให้สุเจ้าเข้าใจว่า เพิ่นให้ข่อยข่อยให้เพิ่นเพิ่นให้ข่อยข่อยให้เพิ่นนะ
แม่รู้บ่
อืม
คนที่ถามแบบนั้นคือว่าเห็นเจ้ามีหมู่แล้วอดทนบ่ได้
เออ นะ เห็นมาหลายคอมเมนต์แล้วนะ เห็นมันดีดเข้ามาดอกบ่แม่นหยังดอกมันดีดมา แม้แต่สิเบิ่งคลิปย้อนหลังแต่เขาพูดถึงพี่วันน่ะนะ นี่แหละปัญหาคือว่าเป็นหยังข่อยจังบ่อยากให้คนอื่นเขามาถ่ายคลิปในครอบครัวข่อย เออ ซึ่งบางเทื่อเขาบ่ได้ถ่ายกับพี่วัน คนอื่นเขาก็มองว่า ผิดกันติ คือบ่เห็นมาแล้ว คือบ่เห็นเล่นแล้ว ซึ่งไม่ได้มองเลยว่า เออ เขาจะมีงานไหมนู่นนี่นั่น อ่า นะคะ คือจังพี่วันเราสอนให้มนฟังคือจังสิละมนมนพี่วันสิขามไปเล่าพี่เห็นคนมาทักพี่ คือเราเว้าหั่นแหละอ่าอันเป็นจังใดอืมถาม อันแมนอันแมนพี่วันที่ออกคลิปในช่องสาวลาวบอยอีสานบอนี่ไปถามเรา อันนี้เราสอนให้ฟัง อืม อันเป็นจังใดอันคือไปเห็นไปเล่นน้ำเพิ่นแหละผิดกันบ่หรือจังใดดีกันอยู่เนาะสารแหน่เขาเอิ้นคนสารแหน่เสือก อืม คนถามแทนที่สิถามเออแม่นอันพี่วันที่ออกคลิปน้องม่วนนั่นเบาเพชรนั่นบ่แม่นบ่เออเฮือนใกล้กันบ่เอื้อยนู่นนี่นั่นก็ต้องถามนะว่าแบบนี้ มึงใส่คำถามว่าผิดกันติเป็นยังไงอันนี้พี่วันสอนให้ฟังนะ อืม เออ บ้านนี้คือมือนี่น่ะสดสดร้อนๆเสื้อผ้าหน้าแพรของ เอฟ ซี ที่ฝากมาให้ข่อย อ่า ได้เสื้อผ้าหลายโตกะแบ่งให้พี่วันใส่เนี่ยเด้อแบ่งให้พี่วันใส่เนี่ยเด้อบัดเวลาลูกบ่สบายก็ใส่เขาไปอุ้มลูกให้ อืม ข่อยแบ่งคู่เทื่อให้คู่เทื่อพี่วันนะเออเที่ยวก่อนนะกางเกงหลายๆตัวเขาก็แบ่งให้เพิ่นข่อยให้คู่เทื่อบ่ต้องมาบอกหรอกข่อยสิให้เองบ่ต้องมาบอก เออนะข่อยให้เองอันใดเพิ่นใส่ได้ข่อยก็ให้นะพี่วันแล้วก็ใส่เสื้อผ้าน้ำข่อยนี่แหละคู่มือนี่ข่อยเก็บให้ก็บ้ากระไรของข่อยของของผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้กางเกงใหม่ๆข่อยก็ให้นะ เออบ่ต้องมาบอกหรอกของแบบนี้ไม่ต้องมาบอก ไม่ต้องมาสอน ไม่ต้องมานู่นนี่นั่น ไม่ต้องมาเสือกเอาง่ายๆซะเออ นะซุมเจ้าคือบอกว่าข่อยเฮ็ดกับพี่วันนี่ซำใดพี่วันเฮ็ดใส่ข่อยกับข่อยซำใด ต่างคนเฮ็ดนำกันนี่เข้าใจบ่เออข่อยกับพี่วันเนี่ยอยู่นำกันน่ะก็คือซ้ำพี่ซ้ำน้อง เวลาเจ็บเป็นมาก็โทรหากันเออให้กำลังใจกันเด้อมนสู้ๆเด้อมนเด้อเออ คือน้องแบงค์แล้วบอกสบายแขนเราล้มข่อยก็โทรไปหาพี่วัน เออ ให้กำลังใจเด้ออ่าบ่แม่นสิมาคิดคือสูนั่นคิดแต่ว่า กูนี่เอารักเอาเปรียบคนคือแต่ว่ากูนี่ใส่คนฟรีๆสูบ่ฮู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังสูก็อย่าเว้าใส่กูนะเรื่องสภานาแพ้นี่หนึ่งกูต้องถามผู้ใหญ่ใจดีก่อนว่าสิให้ไผบ่ถ้าเพิ่นว่าไม่ต้องให้นะไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ ก็คือบ่ให้นะ เออ ไม่ให้นะเก็บไว้นั่นแหละ ก็คือบ่ให้เออ ความพอใจของคนสุเจ้าเข้าใจบ่ เออ ว่ามันละกูละศูนย์อ่าศูนย์คักพี่น้อง เออ คือว่าเขานี่ว่าเฮานี่เอารักเอาเปรียบคนนี่ผู้ใดมาเล่นน้ำเฮาก็ว่าเฮานี่เอารักเอาเปรียบคน ทั้งๆที่ใส่สันดานข่อยบ่เป็นแบบนั้นเลย พี่น้อง เรื่องให้คนนี่เรื่องคนย่านคนเสียใจนี่ที่หนึ่งนี่คือข่อย เรื่องความเกรงใจคนนี่ก็ที่หนึ่งก็คือข่อยข่อยสิบอกไว้ให้ซะ ส่วนเสื้อผ้าอันใดข่อยใส่บ่ได้ข่อยก็จังให้คน เออข่อยก็ต้องเลือกตัวที่ข่อยมักอีกข่อยบ่มักข่อยก็เก็บไว้ให้คนอื่น ถ้าข่อยบ่มักข่อยบ่ใส่ข่อยเอาไว้ก็บ่มีประโยชน์ อันนี้ข่อยเว้าถูกบ่พี่น้อง เออ เอาสิ่งที่เราชอบ นี่คือเสื้อตัวนี้มันจักโตนี่ข่อยใส่นี่สามโตซ้อนพุ่นเออ บางแน่นี่สามโตเลยใส่เสื้อนี่บางแน่ยังไม่ถอดเลยนี่ นี่นี่คือมักนี่คือมักนี่เข้าใจบ่มักนี่ก็คือเอาไว้ใส่นี่ อืม เข้าใจอยู่ดอกว่าแบ่งปันนั่นข่อยก็แบ่งปันเบิดนับแต่แนวอยากแนวกินพุ่นแหละเออบ่มีเงินก็ยืมก็ได้ข่อยกับพี่วันนะเอาวันยืมแต่เงินห้าร้อย เออมันยืมแต่เงินห้าร้อยสองร้อยสามร้อยยืมกันได้ ให้กันได้ เงินเล็กๆน้อยๆหั่น นะ เออเอาทานมาให้เออยังบ่มีเงินจ่ายเด้อติดหนี้ไว้ก่อนเงินเดือนออกจังให้ บ่ได้ยากข่อยกับพี่วันนั่นพี่ต้องซุมเจ้าหาเดือดร้อนไปเบิดเดือดร้อนไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เออแม่นยังข่อยบ่ซอยเรือเราแม่นยังเราบ่ซอยเรือข่อย แต่ว่าข่อยเฮ็ดน้ำข้นนี่ข่อยเต็มที่อยู่แล้ว ถ้าคนคิดว่าจริงใจกับข่อยนะข่อยแน่นอนข่อยสปอร์ตอยู่แล้วกับคนนะเพราะแต่ข่อยมี อ่า แนวอยากแนวกินก็จน เหลือล้นล้นพุ่นแหละ อ่าช่วงหนึ่งที่เรามาเล่นน้ำข่อยตะกี้ปีก่อนๆดอกเนาะเรามาเล่นมากินน้ำข่อยกับคนก็เว่าให้ลาวกินสวดลวดยายสวดหลอกสวดลวดเออเว่าให้ลาว เออ คนไปสิอยากมาบ่ฮะนี่ เออ เว่าให้ลาว กับคนเฮามันร้อยพอพันแม่ สิบอกไว้ให้สิแม่ถือใจคนบ่ทุกคนก็บ่ได้ดอก ดีที่สุดคือเฮ็ดใจตัวเอง สิบอกไว้ให้ซะ เออ บ่ต้องมาบอกข่อยดอกว่าให้ผู้นั้นแน่เด้อให้ผู้นี้แน่เด้อ บางคนอื่นได้หันได้นี่คือมาบอกเขาว่าให้ข่อยแน่มาแบ่งให้ข่อยแน่ผู้ใดได้ของฝากนะก็ได้ คือจะมีแต่ข่อยได้ของฝากข่อยต้องแบ่งให้คนนั้นแบ่งให้คนนี้ มันสุดแล้วต่อข่อย ว่าบ้านกูศูนย์ไปแล้ว อืมทำนี้เด้อพี่น้องขอโทษหลายๆเออ